สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องคนกับหมูเรา จะลองปล่อยน้องคนกลางออกมานะครับ หลายวันนะครับชุดนี้ไม่ได้วิ่งเลย เดี๋ยวจะลองเริ่มปล่อยออกทีละตัวก่อนตอนนี้แม่เล็กมาอยู่บ้านนะครับพ่อเพิ่งกลับมา เดี๋ยวจะปล่อยพี่เฟดนะครับพี่เฟดคนกลางนะครับพี่ตึกพี่ใหญ่ยังไม่ออกพี่ใหญ่ออกมาไม่ได้ พี่ใหญ่ออกมา จะวุ่นวายนิดนึงรอเลยนะครับรอเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพี่เฟดพี่เฟดตัวกลางออกมาก่อนลองดูว่า ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับให้ให้ได้วิ่งเล่นบ้างนะครับให้เด็กๆได้วิ่งเล่น กันนิดนึง นะครับ ลองสลับกันออกนิดนึงนะครับว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้กำลัง กำลังจะเริ่มโครงการนะครับทำคอกในสวนนะครับในสวนของเราข้างในนะครับในสวนตัดป่าดำที่เราไปตัดหญ้าตัดอะไรนะครับเดี๋ยวจะเริ่ม จะเริ่มทำทำคอกให้กว้างนิดนึงเดี๋ยวจะจะจะหาวิธีย้ายเด็กๆเริ่มทำแล้วก็เสร็จแล้วก็จะเริ่มย้ายไปนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับก็ ยังเป้าหมายเดิมนะครับหมูชุดนี้นะครับ ทุกตัวนะครับเราเราเราไม่ฆ่าเราไม่ขายนะครับเราไม่ฆ่า นะครับเราไม่ฆ่าเราไม่ขาย ไม่จำหน่ายนะครับเลี้ยงกันจนจน จนแก่เฒ่านะครับทุกตัวนะครับ นี่หลุดแล้วนี่ นี่ใครเป็นคนกัดเนี่ยพี่ผมพี่เพิ่พี่ใครเป็นคนกัด เอาพี่แพรออกมาก่อนนะพี่แพรออกมาก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกท่าไหนนะครับท่านผู้ชม นะครับ ออกพร้อมกันไม่ได้นะครับพี่ถึกออกไม่ได้ด้วยพี่ถึกพี่ใหญ่เรานะครับถ้าพี่ใหญ่ออกคือ เขาจะวุ่นวายนิดนึงนะครับกับแม่เล็กแม่เล็กไม่ค่อยฟังถ้าพี่ถึกออกมานะครับ เขาจะวุ่นวายกันนิดนึง นะครับ ไปถอยไปก่อน ถอยไปก่อน ถอยไปเลย ถอยไปเลยถอยไปเลยเดี๋ยวพ่อเปิดก่อน ไปถึงไม่เอาไปถึงไม่เอา ไปถอยไป ถอยไปเลยถอยไปเลยพี่แพทย์มาพี่แพทย์มาพ่อ มาพี่แพทย์มาพ่อมาลูกมามา ไปพี่ถึกไปก่อน เอาพี่แพทย์ไปพี่ถึกไป พี่ถึกถอยไปไปพี่แพทย์ไปออกไป ไปเร็ว ไม่ออกนะครับท่านผู้ชมพี่ถึกออกไปพี่ถึกไปก่อนพี่แพทย์ไปพี่แพทย์ไปไปเลยไปที่ลุงไป ไปพี่แพทย์ออกไป
ออกมาออกมาออกมาเร็ว
ไป ไปเลยออกไปเลย
ออกมาเร็ว
อ่าลุงเรียกไปลุงเรียกไปนะครับไม่กล้าออกนะครับหลายวันไม่ได้ออก
ออกมาออกมา ออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว
พี่ถึกไปก่อน
มามาไม่มาคุณ
พี่ถึกไปก่อนนะครับไปพี่แพทย์ไป หยุดไปพี่แพทย์ออกไปก่อน ไปเร็ว ออกไปเลย ออกไปเลย ไม่กล้าออกนะครับไป ไปพี่แพทย์ออกไป ไปพุ่นไปพุ่น ไปเลย ไปเลย ไปเดี๋ยวนี้เลยไปแล้วนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอดูว่า ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะยอยกันออกสลับกันออกนะครับเดี๋ยวพี่แพทย์ออกแล้วก็ ตอนนี้แม่เล็กมาอยู่บ้านนะครับดูว่า ว่าอาการจะเป็นยังไงเราเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เลือกผสมพันธุ์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ่ายให้อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราติดตามกันเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตดูออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผม ตัดเป็นคลิปกันเลย